แขก บอนไซสวัสดีครับ วันนี้ดูมะขามครับผมนะมะขาม กลุ่มกอครับผมนะกระถางนี้เป็นกระถางเล็ก ๆ นะครับ ผมชำไว้เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ผมชำแล้วก็ ตั้งไว้กับพื้นดินนะครับ เพื่อความอยู่รอดนะครับ เพราะว่าระบบรากเขาจะมุดลงไป หากินในดินนะครับ ผมก็เลยเป็นกระถางเล็กต้นใหญ่นะครับ เป็นทรงกลุ่มกอครับ ผมเอียงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเอาวางไว้นานครับผมนะกระถางมันก็เลยทรุดลงนะครับ ก็เลยกลายเป็นไม้เอียงนะครับ แต่เราก็สามารถปรับระดับในกระถางใหญ่นะที่เราจะเปลี่ยนกระถางได้นะครับ วันนี้เอาต้นนี้ขึ้นมานะครับ ผมตัดกิ่งบูมนะครับ ตัดใบ เอากิ่งออกนะครับ ให้มันน้อยที่สุดนะครับ ผมเพราะว่า รูปทรงเรายังไม่ได้จัดนะครับ เราจัดแค่ให้เป็นแบบกลุ่มกอนะครับ ผมส่วน รายละเอียดต่างๆ เรายังไม่มีนะครับ ผมนะเราจะเอาไปเลี้ยงในกระถางใหญ่ก่อนนะครับ ให้ไม้แข็งแรงดีนะครับ ผมแล้วค่อย มาจัดทรงอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ ลดการคายน้ำนะครับ เพราะว่าจะเปลี่ยนกระถางครับผมนะฮะ มะขามนี้ถ้ามันอยู่ในกระถางเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ถ้ามัน รากมันเดินนะครับ ผมแล้วก็ มันอยู่รอดแล้วมันจะอยู่ได้นะครับ ในกระถางเล็กๆนะครับ แต่เรายังต้องการเพิ่มขนาดนะครับ แล้วก็ หารูปทรงที่มันโดนใจนะครับ ผมวันนี้ก็เลยจะแค่ลดการคายน้ำนะครับ แล้วก็ จะย้ายออกจากกระถางเล็กๆใบนี้นะครับ ไปใส่ในกระถางใบใหญ่นะครับ นะหรือว่ากระมังนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเลี้ยงในลักษณะนี้นะครับ มันก็จะได้แค่ใบเล็กนะครับ แต่ รูปทรงนะฮะรายละเอียดมัน จะช้านะครับ ผมนะฮะ เพื่อที่จะให้ไม้เรานะฮะดูดีแล้วก็จบเร็วนะครับ เราต้องเปลี่ยนจาก กระถางใบเล็กไปใส่กระถางใบใหญ่นะฮะเลี้ยงในกระถางใบใหญ่นะครับ แล้วก็เพิ่มรายละเอียดไปนะครับ ก็ อีกไม่น่าจะเกิน 2 ปีถึง3 ปีนะครับ เราก็จะได้ไม้กลุ่มกอที่ สมบูรณ์นะครับ มาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมเราก็ จะจัดการกับใบที่ วางกับพื้นนะครับ พื้น น้ำเซาะดินทรุดนะครับ ก็เลยเอียงไปนะครับ สำหรับกระถางก็จะใส่เลี้ยงใส่กระถางใหญ่หรือว่ากะละมังไปก่อนนะครับ ผมนะฮะอีก 2-3 ปีนะครับ ผมถึงจะได้ลงกระถางบอนไซนะครับ ถึงจะเป็นไม้บอนไซอย่างสมบูรณ์นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ ให้ ประสบการณ์นะครับ แล้วก็ให้ ทักษะในการเลี้ยงไม้เบื้องต้นนะครับ ผมนะฮะเพราะว่าต้นนี้ ยังไม่พร้อมที่จะใส่กระถางบอนไซนะครับ ก็ยังโชว์ไม่ได้นะครับ นะฮะ ถ้า ทำถ้าเอากิ่งเอาใบออกพอสมควรแล้วนะครับ ผม ก็จะไม่มีการไหนโชว์นะครับ ผมก็จะ <coughs> เอาลงในกระถางเลี้ยงไปก่อนนะครับนะอันนี้มันกระถางมันเล็กดินมันน้อยเกินนะครับนะมันอาจจะ ไม่สมบูรณ์นะฮะอาจจะช้านะครับ หรือไม่ก็อาจจะ ถ้าใครนะฮะไม่